ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ก็ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 วันนี้ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการ เมื่อวานนี้ผมได้เริ่มต้นของการพูดถึงเรื่องอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานี่นะครับ ว่าได้สถาปนาก่อตั้งกันอย่างไร เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็คงจะมาพูดกันต่อว่าในสมัยอยุธยานี่นะครับ อาจจะแบ่งเป็นตอนต้นตอนกลางตอนปลายก็ได้นะครับ เพราะว่า 417 ปีนี้นะครับของ การที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีสำคัญของประชาชนชาวไทยเนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย ก็อาจจะมีสาระสำคัญที่มีความแตกต่างกันไป ในยุคเริ่มต้นนี้นะครับ การสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีก็มีขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1893 โดยปฐมกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนี่นะครับ หรือที่รู้จักกันดีในพระนามว่าพระเจ้าอู่ทอง นักประวัติศาสตร์ก็สันนิษฐาน จากข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่นี่นะครับว่าการเกิดขึ้นของกรุงศรีอยุธยานั้นก็มาจากการรวมตัวกันของรัฐสำคัญสองรัฐนี่นะครับ ในบริเวณแผ่นดินที่ราบภาคกลางหรือลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างก็คือรัฐระโวนี่รัฐหนึ่ง นะครับ ซึ่งจดหมายเหตุจีนก็เรียกว่าหรอหู กับรัฐสุพรรณภูมิ ซึ่งจดหมายเหตุจีนเรียกว่าเสียน นะครับ ทั้งสองรัฐนี้นะครับ ถ้าจะดูแล้วเนี่ย ทางระโวนี่นะครับ ก็อยู่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ตอนล่างนี่นะครับ ก็ความสัมพันธ์หรือเกี่ยวพันกับอาณาจักรพระนครของขอมนะครับ ขณะที่สุพรรณภูมินี่อยู่ทางทิศตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่ากลุ่มสยามประเทศนี่นะครับ สองรัฐเนี่ยก็มีการอภิเษกสมรสกัน โดยเฉพาะระหว่างสมเด็จพระรามาธิบดีนี่นะครับ ซึ่งมาจากฝ่ายละโวเนี่ย แล้วก็มันมีเมืองสำคัญก็อยู่ที่อโยธยานี่นะครับ กับพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งเมืองสุพรรณภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นรัฐสำคัญของสยามประเทศเนี่ย จนได้มีการสร้างพระนครศรีอยุธยาขึ้นในปีพุทธศักราช 1893 นี่นะครับ การรวมตัวกันครั้งนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันในเรื่องของการผ่านทางการอภิเษกสมรสบางแห่งก็ อาจจะเรียกว่าเป็นการสยุมพรทางการเมืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสมรสระหว่างสองราชวงศ์สำคัญเนี่ยก็คือราชวงศ์อู่ทองกับราชวงศ์สุพรรณภูมินั่นเอง เพราะฉะนั้นในระยะแรกของการปกครองของอยุธยาก็จะพบนะครับว่าการรวมกันของสองรัฐนี้ที่เกิดมานี้นะครับ ถ้าดูกันภายนอกเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าก็ราบรื่นดี แต่ว่า ภายในก็ยังไม่ได้เรียบนะสงบราบเรียบเสียทีเดียว จะเห็นได้ว่านะครับว่าการมีการผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาเป็นเจ้าปกครองอาณาจักรกันเนี่ยของสองราชวงศ์นี้อย่างต่อเนื่อง ในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาตอนต้นนี่นะครับ อีกทั้งในเรื่องของความไม่ชัดเจนในการสืบสันตติวงศ์ขององค์พระมหากษัตริย์เนี่ย ก็ทำให้บุคคลของทั้งสองราชวงศ์นี้ก็ต่างสามารถที่จะอ้างสิทธิธรรมในการครองราชย์ของกรุงศรีอยุธยาด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในระยะแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนี่นะครับก็จะพบว่าได้มีการแย่งชิงอำนาจกันอย่างต่อเนื่อง คือหลังจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือว่าพระเจ้าอู่ทองสวรรคตลงเนี่ยนะครับพระราเมศวรพระราชโอรสเนี่ยซึ่งครองที่เมืองละโวนี่นะครับก็เข้ามาครองราชย์สืบต่อมา แต่ก็ปรากฏว่าคุณหลวงพระง่วนนี่นะครับหรือว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นพระปิตุราของพระราเมศวรเนี่ย ก็ยกทัพเข้ามาประชิดเมืองแล้วก็ทวงบัลลังก์จนสำเร็จ พอเมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือว่าขุนหลวงพระง่วนหรือขุนหลวงพ่อง่วนนี่นะครับสวรรคตลงเนี่ยบัลลังก์ก็ตกแก่พระเจ้าทองรันซึ่งเป็นพระราชโอรสของขุนหลวงพระง่วนนี่นะครับ ก็ช่วงนี้พระเจ้าทองรันนี่อายุยังน้อยนะครับพระชนมายุยังน้อยพระราเมศวรเนี่ยอดีตพระมหากษัตริย์ซึ่งเสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองละโวก่อนหน้านี้ก็ยกทัพมาชิงบัลลังก์คืน แต่ชิงบัลลังก์คืนครั้งนี้นี่ไม่เหมือนครั้งก่อนที่คุณหลวงพ่อง่วนเนี่ยไม่ได้เอาชีวิตของพระราเมศวร แต่คราวนี้พระราเมศวรนี่มาชิงบัลลังก์คืนนี้นะครับได้มีการสำเร็จโทษพระเจ้าทองรันนะครับ และถึงแม้ว่าพระราเมศวรจะมีบทเรียนจากการถูกพระปิตุลาเนี่ยยกทัพจากเมืองสุพรรณภูมิมาชิงบัลลังก์ของพระองค์ แต่เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาทวงบัลลังก์คืนได้จากพระโอรสของพระปิตุลาที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ย พระราเมศวรก็ไม่ได้แตะต้องฐานอำนาจเดิมของราชวงศ์สุพรรณภูมิแต่ประการใด ทำไมพระองค์ถึงไม่กล้าแตะต้องฐานอำนาจที่สุพรรณภูมิ อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองสุพรรณภูมิมีอำนาจทางการเมืองและอำนาจทางทหารอยู่มากจนอยุธยาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองแม่นี่นะครับไม่กล้าเข้าไปแตะต้องหรือไปยุ่งเกี่ยว กลับกันนี่นะครับเมืองละโวเนี่ยอันเป็นฐานที่มั่นเดิมของราชวงศ์ละโวเนี่ยกลับดูเหมือนว่าจะอ่อนแอลงนะครับ ก็อาจเป็นเพราะว่ากำลังทางทหารที่อยู่ที่เมืองละโวนี่นะครับก็ถูกนำมารวมอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาก็อาจจะเป็นไปได้การชิงอำนาจกันของสองราชวงศ์ยังไม่ได้จบสิ้นลงนะครับแม้พระราเมศวรจากราชวงศ์ละโวเนี่ยจะสามารถกลับมาทวงสิทธิ์ในบัลลังก์ของพระองค์สำเร็จก็จริงอยู่ แต่เมื่อยังปล่อยให้สุพรรณภูมิมีอำนาจอยู่เช่นเดิมเนี่ย ตรงกันข้ามฐานอำนาจของพระองค์ที่ละโวนี่นะครับหรือลพบุรีนี่ก็ถูกยุบรวมมาเข้ามาสู่ศูนย์กลางก็คือที่กรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นเมื่อพระราเมศวรในสวรรคต บัลลังก์ก็ตกแก่พระราชโอรสของพระองค์ก็คือพระรามราชา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางสุพรรณภูมิก็ใช่จะสนใจในความเป็นศูนย์กลางของกรุงศรีอยุธยามากนัก คือดังปรากฏว่าในเวลาเดียวกันนั้นนะครับเมืองสุพรรณภูมิก็ได้ส่งทูตไปเมืองจีนครับเพื่อแสดงให้จีนซึ่งถือว่าเป็น พี่เบิ้มเนี่ยนะครับในภูมิภาคนี้เป็นเมืองใหญ่นี่นะครับยอมรับในการคงอยู่ของสุพรรณภูมิในฐานะสยามประเทศด้วยเนี่ย คือเรียกได้ว่าเวลานั้นนี่นะครับในสายตานานาชาตินี่นะครับ อยุธยาก็อาจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ถูกยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางแต่ว่า ก็ยังมีอีกศูนย์อำนาจหนึ่งที่ได้รับการยอมรับเช่นเดียวกันว่าตั้งอยู่ที่สุพรรณภูมิหรือที่สุพรรณบุรีนี่นะครับ คราวนี้พอต่อมาเมื่อพระรามราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดมีปัญหากับ มหาเสนาบดีในกรุงศรีอยุธยาเอง และมหาเสนาบดีก็หนีไปขอความช่วยเหลือจากเมืองสุพรรณภูมิ เจ้านครอินทร์เชื้อสายกษัตริย์จากสุพรรณภูมิจึงยกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ทำการยึดอำนาจ กระทั่งสามารถเนรเทศพระรามราชาให้ไปอยู่ยังเมืองปทาคุจามเนี่ยนะครับ แล้วเจ้านครอินทร์ก็ปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ต่อมา โดยทรงพระนามว่าสมเด็จพระอินทราชาครับหรือว่าสมเด็จพระนครินทราชา เพราะฉะนั้นการขับพระรามราชาให้ไปอยู่ที่เมืองปทาคุจามเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นการปิดฉากการครอบครองกรุงศรีอยุธยาของ ราชวงศ์ละโวราชวงศ์ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นราชธานีลงได้อย่างสำเร็จเนี่ย ทั้งนี้เพราะว่าบุคคลจากราชวงศ์ละโวเนี่ยไม่มีฐานที่มั่นเดิม อย่างเช่นในสมัยของสมเด็จพระราเมศวรนะครับคือเวลาที่เกิดต่อสู้กันแล้วสู้ไม่ไหวก็กลับไปที่ละโวเนี่ยตอนหลังเมื่อมา เอากำลังทหารเอาทรัพยากรต่างๆของละโวมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาหมดแล้วนี่นะครับ พอถูกทางสุพรรณภูมิโจมตีขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนจะกลับไปซ่องสุมกำลังที่เมืองละโวก็ทำไม่ได้แล้ว ก็สันนิษฐานว่าเมื่อสมเด็จพระนครินทราชาเนี่ยนะครับครองกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ย ก็เช่นเดียวกันครับบทบาทของเมืองสุพรรณภูมิก็เริ่มถูกลดลง มาตามลำดับครับ ก็อาจจะมีการโอน หรือนำกำลังจากผู้คนจากสุพรรณภูมิเนี่ยเข้ามารวมกับอยุธยาครับเพื่อให้เกิดความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยราชธานีกรุงศรีอยุธยาก็กลายเป็นรัฐรวมศูนย์ที่มีอำนาจเต็มอย่างแท้จริงทีเดียว ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจ นะครับอีกประการหนึ่งก็คือในระยะแรกของการก่อตั้ง อยุธยาขึ้นมานั้นนี่นะครับการสร้างพระนคร ได้ให้ความสำคัญกับการใช้ที่ดินบริเวณรอบๆหนองสโหนนี่นะครับปัจจุบันก็เรียกว่าบึงพระรามเนี่ย มากกว่าบริเวณอื่นๆทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเป็นเมืองใหม่ อีกทั้งก็ยังไม่มีความแน่ชัดหรือมั่นคงมากนักนะครับดัง จะเห็นได้ว่ามีการสร้างพระราชวังขึ้นทางบริเวณตอนเหนือของหนองน้ำแล้วก็บูรณะวัดเก่าที่อยู่ทางตอนใต้ของหนองสโหนเนี่ย ขึ้นเป็นวัดมหาธาตุ อันเป็นวัดสำคัญของเมือง แล้วก็ยังอาศัยลำน้ำธรรมชาติโดยเฉพาะลำน้ำลพบุรีแล้วก็เจ้าพระยาเนี่ยเป็นคูพระนคร เพราะฉะนั้นก็พบว่านับตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีนี่นะครับ ถึงสมัยของพระรามราชาเนี่ยก็ยังคงไม่มีการก่อสร้างอะไรมากมาย แล้วก็ตัวเมืองเองก็ไม่ได้ นะครับยังไม่ได้ขยายไปมากกว่าเขตหนองสโหนเนี่ย แต่พอมาถึง รัชสมัยของสมเด็จพระนครินทราชา หรือสมเด็จพระอินทราชานี่นะครับ ก็มีการรวบเอาอำนาจของสุพรรณภูมิเนี่ยเข้ามาในอยุธยา แล้วก็พระสมเด็จพระนครินทราชาเองนะครับราชวงศ์ของพระองค์เองก็มีเชื้อสายสัมพันธ์ เกี่ยวเนื่องกับทางสุโขทัยอยู่ด้วยนะครับ พระองค์ก็สามารถรวบเอาสุโขทัยเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาได้ด้วย นะครับก็ทำให้สถานภาพของอยุธยามีความมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งขึ้นมามากทีเดียว ขณะเดียวกันนี้นะครับในบริเวณบ้านเมืองรอบๆอยุธยาตอนนั้นนี่นะครับก็มีความอ่อนแอเกิดขึ้นนะครับเช่นเขมรเนี่ยซึ่งมีนครหลวงเมืองพระนครหลวงนะครับก็อ่อนแอครับก็ทำให้อยุธยา เริ่มกลายเป็นอาณาจักรที่เจริญเติบโตแล้วก็มีความเข้มแข็ง มากขึ้นในหลายๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ก็มีการติดต่อค้าขายทั้งภายในแล้วก็กับภายนอกมากขึ้น โดยเฉพาะกับคนจีนนะครับ เมื่อมีการติดต่อกับภายนอกมาก ก็ย่อมมีการรับวิทยาการใหม่ๆเนี่ยเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งพบว่าในช่วงนั้นนี่นะครับอาณาจักรอยุธยาเนี่ย ได้ส่งสินค้า ก็คือเครื่องสังคโลกนี่นะครับออกไปขาย ยังบ้านเมืองใกล้เคียงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนี่นะครับฟิลิปปินส์มาเลเซียนี่ก็ถือว่าเป็นสินค้าใหม่ที่ นอกเหนือจากสินค้าป่า ที่เป็นสินค้าออก ของเมืองในภูมิภาคนี้มาตั้งแต่ต้นนี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวกันแล้วนี่นะครับในระยะนี้เนี่ย จากการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมานี้นะครับก็ส่งผลให้เมืองหลายเมืองในอาณาจักรนี้พัฒนาตัวเองกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม โดยพัฒนาเป็นเมืองที่ทำการผลิตเครื่องปั้นดินเผาส่งออกไปขายต่างประเทศ นะครับเมืองที่ทำการผลิตเครื่องปั้นดินเผานี้ก็ คงจะมีสิงห์บุรีนะครับสุโขทัยศรีสัชนาลัย หรือพิษณุโลกนี่นะครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็สันนิษฐานว่าการผลิตเครื่องปั้นดินเผาเพื่อจำหน่ายนี้ น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่สมเด็จพระนครินทราชาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ในกรุงศรีอยุธยา หากแต่ว่าเวลานั้นพระองค์ก็มีอำนาจที่สุพรรณภูมิแล้วก็มีเหนือราชอาณาจักรสุโขทัยอยู่ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จมาครองกรุงศรีอยุธยา ก็ทำให้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของอุตสาหกรรมนี้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับก็ยังมีหลักฐานปรากฏอีกว่าเมื่อครั้งที่พระองค์เนี่ยยังไม่ได้เป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยานั้นพระองค์ก็เคยเสด็จไปเมืองจีนครับ ซึ่งก็ปรากฏเป็นเรื่องพระร่วงไปเมืองจีนเนี่ยในตำนานต่างๆนั่นเอง ก็ทำให้มีความสนิทสนมกับราชสำนักจีนอยู่ไม่น้อยทีเดียว และพอเมื่อสมเด็จพระอินทราชานี้นะครับได้ หรือสมเด็จพระนครินทราชาเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ ก็ได้ขอช่างปั้นครับจากเมืองจีนเนี่ยมาช่วยสอนชาวบ้าน ให้ผลิตสินค้าสังคโลกได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในสมัยสมเด็จพระนครินทราชาเนี่ยอยุธยาก็รุ่งเรืองขึ้นอย่างมากทีเดียว สร้างความมั่งคั่งนะครับมาสู่ราชอาณาจักร มีการสั่งซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยเข้ามาใช้ในราชอาณาจักรเพิ่มมากขึ้น นะครับเช่นมีการสั่งซื้อผ้าแพรผ้าต่วนเครื่องประดับ โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาคุณภาพดีของราชวงศ์หมิงนี่นะครับก็ปรากฏมากมายในราชสำนักและบ้านเรือนแถบกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้ก็ เป็นช่วงที่บ้านเมืองก็มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็จะมาพูดกันต่อนะครับว่าอยุธยาช่วงต้นนั้นทั้งในสมัยสมเด็จพระนครินทราชาก็ดีหรือหลังจากนั้นก็ดีนี่นะครับจะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ